มื้อนี้ค่ะมากินเจ๊ไก่เมืองอุดรธานีนะคะเนี่ย
กินข้าวกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มากับน้องชายคือเก่าค่ะ
มาด้วยครับ
มื้อนี้ค่ะมากินเจ๊ไก่เมืองอุดรธานีนะคะเนี่ยตำเผ็ดสลบค่ะ
กินข้าวกัน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท บอกเลยว่าพริกเกินสามร้อยเม็ดแน่นอนค่ะ ตำป่าค่ะตำข้าวโพดไข่เค็มแล้วค่ะมีปลาเผานะคะก้อยไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงครับ
แล้วก็ นี่เลยค่ะแกงอ่อมเนื้อ
แกงอ่อมเนื้อ มาด้วยครับ
หอยหอย
กินก้อยไข่มดแดงได้เลยก่อน
แซ่บ มาค่ะตำไก่ตำไก่ ตำเจไก่เมืองอุดรธานีนะคะนี่ต้องมาลองเลยตำเผ็ดสลบค่ะ ตำเผ็ดสลบเด้อพวกนี้ร้อยห้าสิบบาท พริกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเกินสามร้อยเม็ดแน่นอนนะ เกินแน่นอนเพอเพอกิโลหนึ่งเลยจ้า เนี่ย ตำป่า ตำข้าวโพดก้อยไข่มดแดงค่ะปลาเผาค่ะแกงอ่อมค่ะแล้วก็ มีหอยค่ะมื้อนี้มากับน้องไส้คือเก่าค่ะน้องเติ้ลด้วยค่ะ
ครับ
อืมเอาเติ้ลกินข้าว
มากินกันเลยครับ
ก้อยไข่มดแดงอาหารชั้นสูง
อาหารชั้นสูงเลย
คนชั้นต่ำไม่ได้กินหรอกตัว
ยากได้สิได้กินไข่ก้อยไข่มดแดง
อืม ชั้นต่ำไม่ได้กินเพราะว่ามันอยู่สูง
มาครับนำเลย
อืม แบบ หอย หอยร่มเขาเนี่ยเขาจะมีเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเด็ดแห้ง แซ่บ
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
เจ๊ไก่นี่มีมาโดนหน้าดีแล้วเด้อค่ะแต่ก่อนเจ๊ไก่เนาะ ขายตั้งแต่ สมัยเป็นรถเข็น ถ้ารถเข็นแล้ว เจ๊ไก่กับซิมี่เป็นห้องแถวอยู่ทางนู้นใกล้ๆกันนี่แหละเป็นวัดป่าบ้านจิต คือคนสิเขามาหลายแห้งมากินเจไก่น่ะหลายแห้ง แล้วกัน <coughs> ตำอร่อยรสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลยสักครั้ง พอปุ๊บ แม่เจ๊ไก่เนี่ยเพิ่นกะเนาะคนในในความขายดีก็มีการขยับขยายเกิดขึ้น แบบมีแบบ นี่ ลานกว้างคือคนต้องมากินอะมาอุดรต้องมากินเจไก่เด้ อืม
บ่ถนัดใส่มือเลย
บอบอน บอนเขาบอกว่า ถ้าบ่มากินเจไก่แสดงว่าบ่มาฮอดเมืองอุดร เจ้าสิว่าตำโจะกับโจะก่อน โจะได้จะไปสู้ โจะไก่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ สุดยอด
ตำเผ็ดเสดิร์ดเลย
เผ็ดบอกอะ ใส่ได้อยู่เด้ เป็นซองหาบๆคือสิไอนี่นะ ลองเอา
ส่วนน้ำมันหอนจะไม่แห้งอยู่
ต้น ลองหรือบ่ลองหรือบ่ ลองหรือบ่ตำบักพริก
โอ้ยลองคำหนึ่งแบบ
โอ้ยตำบักพริกเต็มบักหุ่ง
มันสิเสดือดเอารส ผมซื้อครับ
แซ่บ มักเส้นบักหุ่งเล่าด้วยค่ะ โอ้ยตั้งแต่ฉันเรียนราชภัฏอุดรพอได้เด้
ตอนโคโลเคเลดี
ตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นหลังเราขายมันนี่เป็นสิบกว่าปีเลยเด้ค่ะ
ว่าไง ตำเพชรเสด็จ
ไข่มดแดงเป็นไข่เป็นไข่แล้ว ครับ ออมเนื้อก็เลือดแห้ง
สุดยอด
มาร้านตำนันหัวผัด ตำปลากับตำข้าวโพดไข่เค็ม เป็นอะไรที่แบบ เข้ากันดีหลายที่หนึ่ง ปลาเผา กับน้ำจิ้ม
เพชรจนให้ค่าปลาเขาคือเก่า
น้ำจิ้มจะมีน้ำจิ้มถั่วด้วยค่ะกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดด้วยค่ะ ที่เขาให้มานะคะแล้วก็ผัก อืม
ผักสลัด
ความแซ่บอยู่ที่หนึ่ง ที่หนึ่งเลย เออ ตำปากว่าไม่แพงหรอกหกสิบบาท หกสิบบาทหมดเน่า ต้องกินต้องไห่ ก็เป็นยังดอก ไห่
โอ้มันสิดี
ไห่หาความแซ่บเผ็ดแห้งแซ่บแห้ง ทั้งกินเนี่ย ก็หยุดไปอยู่แล้ว มือเอาลนะ คนกินเผ็ดไม่ได้ไม่ขอแนะนำด้วยบักบักพริกสามเม็ดนะนะซุ่มกินบักพริกสามเม็ดนะ อย่ามาไก่อย่ามาไก่เด้อโคกนี่เด้อ
กินให้ค่าที่เลยแหละ
สลบเลยกลุ่มทองกลับบ้าน เลิศ
มันบักหอย
จน คือมันเลิศแห้ง ปลาเนี่ยสดที่หนึ่ง ไข่มดแดงคือไข่มดแดงสดนะคะไม่ใช่ไข่มดแดงกระป๋องนะคะ คัก อืม เออ
กินไปน้ำไห่ไปน้ำ แซ่บครับ
สดน้ำเลย วันนี้อ้อมอ้อมมาเนี่ยแกงออมแบบออมใหม่ๆร้อนๆ
น้ำมันห่อนก็ไม่แห้งเลย
ข้าวโพดที่สุดข้าวโพด กินก็ต้องว่ากินแบบเผ็ดๆเนี่ยนะว่าเผ็ดกับว่าสะใจนะแต่บางที
ใส่มือเลยเนาะ
อืม ก็เลยเอาเต็มที่เต็มที่
ใส่ส้อมใส่ช้อนมันยากเลย
อืม
ใส่มือเลย
เออเริ่มจะเที่ยงแล้ว คนก็เริ่มจะมาหลายอ่ะ
อนุญาตเด้อครับเด้อ
เขาเริ่มมาหลายเอาเต็มที่เลย ก็เก่าหละมาน้ำนองไส้ จะถึงมาน้ำไผ่กับน้องไส้นี่แหละค่ะ แต่จะส่วนน้องนี่แหละ มาบอผู้อื่นมาบอ <laughs> มากินด้วยกันนะคะ อ๋อสำหรับคนมักเผ็ด สำหรับคนมักเผ็ด วางไว้คือเก่า <laughs> บกล้าบกล้าเลยบอกเลย คือหาตอนบอกฮุงบ่พอเลย
มีไห่
แต่นัว ความนัวนิดนึงเลย แบบกินแบบ ขี้มูกหน่อยนะ
อืม เอิ้นกินไปนำไห้ไปนำ
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย บ่ไหวละ มันมาหอมตรงบักพริกบักพริกเขียวเนี่ยค่ะ อืม มันมาหอมแบบ แบบบักพริกเขียว เขียวเขียว หอมตำปลากับรสแห้งเลย อ้อ
ด่วนว่ะ
พอมากินตำบักเผ็ดๆเนี่ยมากินตำปลา
โอ้
รู้สึกว่าจืดรู้สึกว่าความเผ็ดอนุบาลเลย อืม หมดแล้ว ปูว่าเป็นตัวเป็นตัวแบบนี้เลยเนี่ยเบิ่งกูละ แม่จ๋า
น้ำปลาแดกก็นัวดีขนาด
น้ำปลาแดกนี่นัวแห้ง ปู มันเป็นแบบ สดน้ำเอาไป
อนุญาตใช้มือเด้อใช้ช้อนบ่ถนัด
มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะใส่เสื้อมากระแรงออกนอกสถานที่ <laughs> อื แซ่บเด้อเติ้นแต่มันก็เผ็ดแต่ว่ามันก็แซ่บ
สุดยอดว่ะ
ลองแล้วบ่เนี่ยลองแล้วบ่
ลองคำเดียวรู้เรื่องเลย
น้องบ่กินเลยค่ะลองคำเดียวรู้เรื่อง ถ้าบ่เผ็ดต้องระบุว่าบ่เผ็ดเด้อค่ะ เจ๊ไก่แล้วบ่ค่อยขี้ถี่บักพริกนะคะบอกเลย อืม เราคือว่า ส้มตำถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อย มันขี้ถี่บักพริก
อืม
พริกถูกพริกแพงกะซ่าง เออ นางตำเลิศนะนางตำแสบนะ ปลาร้า มันมีข้าวก็แล้วกันล่ะ มากินมันมีผิดหวัง เสียใจไม่มี เออมาแซ่บ
แซ่บ นัว
อืมนี่นี่เต้นน่ะ
โอ้
บ่สวยเป็นปะ
บ่สู้คำเดียวรู้เรื่องเลยครับ บ่ไหว
ไม่ใช่น้อยๆเลยคือพริกบอกเลยว่าเกินสามร้อยเม็ดแน่นอน ที่หนึ่งแห่งความแซ่บ
สู้อยู่ทางไหนสู้ไข่มดแดง
ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆนะ
แซ่บเด้
อืม
แนวกินอีสานบ้านเรา
หรือทางเอ่ยอยู่หลายหลาย แบตกล้องเหมือด แบตไม่เหมือด <laughs> มันมีความหอมอะไรเลยเจ๊
จับจูดเนาะ
เป็นจังไดตากล้องหรือน้ำได้น้ำวะ <laughs> ตากล้องยาน โอ้แม่นอย่างดอกหาเส้นบะฮุง สิสดบักพริกสดบ่ได้บอกเลย สดบ่ได้ แต่คือว่าบ่ สิบ่ค่อยกิน
มันหิวครับมันหิว มันแสบครับ
ใส่คือว่าแบบบ่ค่อยกิน ป้าคือแบบ สัตว์เอาสัตว์เอาแท้
ความหิวบ่เคยปรานีไผ
มันแสบน่ะ ก้อยไข่มดแดงแล้วก็เลิศขึ้นกันแน่
สดน้ำร้อนร้อนคักเลยนะครับมีแรง
นี่แห้งคอเบาๆลงท้อง ออกทอนทอนทองยวบ
ให้ค่าปลาเขาคือเก่าครับ
หายแล้วมันเผ็ดเนาะ
เผ็ด เทิงเผ็ดเทิงแซ่บให้กล่อมกันเพราะว่า การถนอมอาหารชนิดหนึ่งเด้อใส่ตู้เย็น
เออมันก็กินได้แต่ว่าคงว่าจะเป็นอย่างเนาะนี่เออ ไปเฮ็ดเป็นน้ำยำต่อไปเอากุ้งลงทำไมเนี่ยโอ๊ย ไม่อยากผ่าอะไร รสชาติบ่นัว แซ่บแซ่บแบบหยุดบ่ได้เลยนี่นี่คือแบบ แล้วเครื่องแล้วก็ถึงบักเขือเทศบัก บักพริกบักหยังบ่มีการขี้ถี่ดอกค่ะนี่ แล้วแต่ว่าพริกมันมาถูกมาแพงค่อยก็จะใส่แบบนี้แหละ แซ่บคือเก่า ปาดปาดปาดโทษเตือน
แซ่บ ก็ที่หนึ่งพู้นแหล้วเนาะ
ที่หนึ่งสิบเทือ
เผ็ดจนปากโปคือจั่งว่าหั้นบ่
ออม เออปากปากเวอร์อยู่แล้วแม่นะ
บ่ได้ปากเวอร์เด้อครับเผ็ดหลายปากโป
อันปากโปเด้อถ้ามันปากเวอร์นี่คือพันปากเวอร์อยู่แล้วนะ พันปากเวอร์อยู่แล้วเด้อมันเป็นน้ำกรรมพันธุ์มาแต่พอพุ่น
บ่แม่นเป็นเบิดเรือนเอาโลด
โอ้ตากล้อง พอแล้วบ่ เอา สิขออนุญาตไปต่อนอกคลิปนะคะบ่ไหวละ ไปเช็ดน้ำตาก่อนแล้วก็สิมากินต่อนะคะค่ะจังใดก็ฝากนี่ก็คือร้านเจ๊ไก่อุดรธานีนะคะอยู่แถวแถววัดบ้านจิกเอ่อ อยู่แถวไหนแถวไหนแถวไหนไม่ยากเลยก็คือมาถึงอุดรแล้วก็ Google Map เลยค่ะ เจ๊ไก่ ใคร ใครๆก็รู้จักนะคะมาเลยค่ะตาม Google Map เจอแน่นอนนะคะจะเห็นเจ๊ไก่เป็นคนตำเองเลยค่ะ อยู่ที่นี่เลยค่ะอาหารอร่อยทุกอย่าง คุณภาพเนี่ยไม่มีคำว่าน้อย มีแต่คำว่า ทำยังไงถึงจะกินหมดล่ะค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะมื้อนี้กะ อ่า ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆแล้วก็มากับน้องทรายคือเก่าค่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ